ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นหวยรัฐบาลไทยนะคะอันนี้เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะหวยลาวนะคะหวยลาวนาคก็ไม่ได้ลงนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าวันนี้นาคไปส่งลูกชายมานะคะเนาะไปส่งลูกชายที่ค่ายทหารนะคะ กลับมาก็เย็นแล้วนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดนาทีทองชุดระยะสั้นนะคะล็อกที่สามนะคะ ชุดนาทีทองชุดล็อกระยะสั้นนะคะก็คือเป็นชุดที่สามนะคะ อันนี้นาก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะเนาะคือชุดนี้นะคะไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณนะคะไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณนะคะมันเป็นมันเป็นเลขล็อกคัดออกมานะคะมันจะมีตารางนะคะมันจะมีตารางตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะแล้วเราก็เหมือนเขาเรียกว่าวางบล็อกลงไปนะคะเนาะมันก็จะมีเป็นเป็นเลขคู่เลขคี่นะคะเนาะมันคือมันจะเขาเรียกว่ามันเป็นเวียนมันเป็นตัวเลขเวียนนะคะเนาะอันนี้นาก็คัดออกมาให้นะคะอันนี้ล็อกที่สามนะคะทั้งหมดมันจะมีอยู่หกล็อกนะคะแต่จะเดินไม่ยาวนะคะถ้าชุดล็อกพวกนี้จะเดินไม่ยาวคือแต่ก่อนเนี่ยคือหน้าเคยลงนะคะชุดอย่างเงี้ยหน้าเคยลงนะคะเนาะแต่คือมันไม่ค่อยได้มีเวลามานั่งนั่งคัดล็อกนะคะหน้าก็เลยไม่ได้ทำลงนะคะแล้วก็อ่าหน้าเคยทำคลิปสั้นลงไปนะคะเนาะว่าให้เพื่อนๆพี่ๆกดติดตามนะคะเนาะเพราะว่าชุดนี้นะคะถ้าตัวเลขนะคะถ้าตัวเลขแต่ละล็อกนะคะก็คือไม่เหมือนกันนะคะเราสามารถเราสามารถจับตัวเลขนั้นมาคั่วกันเป็นสามตัวได้เลยนะคะเป็นสามตัวโต๊ดได้เลยนะคะแล้วงวดนี้นะคะก็ทั้งหมดจะมีอยู่หกล็อกนะคะแต่นาคเลือกเลือกล็อกที่สามนะคะคือมาให้ได้ชมกันก่อนนะคะเนาะเพราะว่าอ่าล็อกนี้นะคะมันก็โอกาสนะคะโอกาสที่มันจะมามาต่อเนี่ยคือมันมันมีมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่านะคะเนาะเพราะว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดน่าคิดว่ามันน่าจะเดินต่อนะคะน่าคิดว่าน่าจะเดินต่อนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรา อ่าจับ จะจับสามตัวก็ได้หรือจะวิ่งก็ได้นะคะเนาะแล้วก็เพื่อนๆนี่พี่นะคะที่มีชุดนะคะที่มีชุดนะคะที่มีชุดสามตัวโต๊ดนะคะ ที่มีชุดสามตัวโต๊ดของนาคนะคะที่ที่เคยเคยเช่าของนาคไปนะคะก็เอาหลักเลขตรงนี้นะคะเอาหลักเลขตรงนี้ไปจับกับชุดสามตัวโต๊ดได้เลยนะคะบางทีเอาไปจับกับชุดสามตัวโต๊ดได้เลยนะคะอันนั้นคือไม่ต้องไปคิดไม่ต้องคำนวณนะคะเอาเลขหลักเข้าไปใช้กับชุดสามตัวโต๊ดได้เลยนะคะมันก็จะออกมา อ่าชุดสามตัวโต๊ดเนี่ยหนึ่งหลักจะมีอยู่สามสิบหกชุดนะคะหนึ่งหลักจะมีอยู่สามสิบหกชุด โต๊ดอย่างเดียวนะคะเพื่อนพี่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะ แค่นั้น อันนี้ก็เอามาให้ได้ชมกันนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนพี่คลิปสั้นๆ